เขาคือแชมป์โลก ค่าตัวพันล้าน แต่กลับมีข่าวลือว่าจ้างหมอผี เพื่อทำคุณไสยใส่เพื่อนร่วมทีมชาติ และเป้าหมายของเขาคือ เอ็มบัปเป้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่นอกกรอบ BeyondTheGame วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในข่าวลือที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลฝรั่งเศส ปอล ป็อกบา กับข้อกล่าวหาว่าเขาใช้ไสยศาสตร์โจมตีเพื่อนร่วมทีม เพื่อหวังควบคุมโชคชะตาในสนาม เรื่องนี้เริ่มต้นในปี 2022 เมื่อมาทิอัส ป็อกบา พี่ชายแท้ๆของพอล ออกมาโพสต์คลิปหลายชุดบนโซเชียล ในคลิปเขาอ้างว่าน้องชายตัวเองจ้างหมอผีจากแอฟริกา เพื่อทำคุณไสยใส่เอ็มบัปเป้ เหตุผลอะไร เพราะป็อกบาอิจฉาความสำเร็จ และเกรงว่าเอ็มบัปเป้จะกลายเป็นตัวเต็งของทีมชาติฝรั่งเศสแทนที่เขา นี่ไม่ใช่ข่าว gossip ในวงเล็กๆ แต่มันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สื่อทั่วโลกเล่นต่อ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดูเหมือนสนิทกัน ปอล ป็อกบาเคยเป็นรุ่นพี่ที่เอ็มบัปเป้ให้ความเคารพ แต่หลังฟุตบอลโลก 2018 บทบาทในทีมชาติเริ่มเปลี่ยน เอ็มบัปเป้กลายเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของฝรั่งเศส ในขณะที่ป็อกบาเจ็บบ่อย ฟอร์มตก และบทบาทในทีมเริ่มลดลง นี่อาจเป็นจุดเริ่มของรอยร้าวที่ไม่มีใครรู้ว่าลึกแค่ไหน ในหลายประเทศแอฟริกา รวมถึงฝรั่งเศสเอง เรื่องหมอผีและไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว นักเตะบางคนเชื่อว่าพิธีกรรมจะช่วยเรียกโชค ป้องกันการบาดเจ็บ หรือแม้แต่ทำให้คู่แข่งฟอร์มตก มาทิอัส อ้างว่าป็อกบาเคยพาเขาไปรู้จักหมอผี และทำพิธีหลายครั้ง รวมถึงการจ่ายเงินจำนวนมหาศาล เพื่อให้หมอผีเล่นงานเอ็มบัปเป้ ป็อกบาออกมาปฏิเสธทันที เขายอมรับว่าเคยใช้หมอผีจริง แต่เพื่อป้องกันตัวเองจากอาการบาดเจ็บ ไม่ใช่ทำร้ายใคร ด้านเอ็มบัปเป้เลือกตอบอย่างผู้ใหญ่ เขาบอกว่าผมคุยกับป็อกบาแล้ว และผมเชื่อเขา แต่ในใจของแฟนบอลคำถามยังค้างคา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่กี่เดือนก่อนฟุตบอลโลก 2022 สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าบรรยากาศในทีมเต็มไปด้วยความระแวง ดิดิเย่ เดชอง โค้ชทีมชาติต้องใช้เวลามากเพื่อเคลียร์ปัญหาภายใน สุดท้ายป็อกบาไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเพราะบาดเจ็บ และฝรั่งเศสก็ไปถึงรอบชิงชนะเลิศโดยไม่มีเขา หลายคนมองว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงปัญหาครอบครัวที่ถูกขยายโดยสื่อ มาทิอัส ป็อกบาเคยมีปัญหาส่วนตัวกับน้องชาย และถูกกล่าวหาว่าหวังเงินจากเขา แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ สุดท้ายความจริงมีเพียงคนในครอบครัวป็อกบาที่รู้ เรื่องป็อกบากับข้อกล่าวหาจ้างหมอผี คือหนึ่งในข่าวที่ผสมทั้งฟุตบอล ความเชื่อและดราม่าครอบครัว มันทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังสนามหญ้าอาจมีเกมที่มองไม่เห็นเกิดขึ้น แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงข่าวลือหรือความจริง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนอกกรอบ BeyondTheGame แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า